ผมแพ้แล้ว
ทุกคนครับผมสามารถเอาชนะเจ้า เบล Telescope ได้แล้วนะครับ Are you win
พี่ผมชนะได้แล้วครับ
สวัสดีคนดูหน่อยครับ ผมสไปทีวีนะครับ วันนี้เราจะมาบอกวิธีเอาชนะก็คือวิ่งวนครับ วิ่งวนแล้วพอมันแบบ jetpack ปุ๊บ มันจะมีครั้งหนึ่งที่ว่ามันแบบ มันจะกระโดดใช่ป่ะแล้วเนี่ย พอมันลงมาปุ๊บเกาะมันจะเปิดจากเจ็ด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 วิเจ็ดเจ็ดนาทีอะแล้วนี้เราก็ตีมันได้แหละครับ วิธีเอาชนะในเนี้ย พอมันถึงร่างสองใช่ไหมเอามีดไปฟันมันระหว่างล้มครับ แล้วก็เวลามันใช้ท่าเนี่ยให้เรายิงหลบ แล้วสักพักหนึ่งเนี่ย มันก็จะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะใช้ท่าให้เราใช้ปืนอันเนี้ย สวนมัน
อืม
อืมเรียงความย้อนกลับใหม่หมดเลยนะ เย้ เจ้าบาว Telescope ในที่สุดผมก็ได้มันมานะครับ ไอตัวนี้คือยากสุดๆเลย ไอตัวนี้เป็นตัวที่ตัวแรกเลยนะที่ผม แบบพอชนะได้ปุ๊บผมอยากจะร้องไห้แบบขอบคุณพระเจ้า
สไปซ์ทำให้หนูหน่อย
เฮ้ยมันทำยากนะเว้ยเปาที่พี่ทำได้อย่างงี้เพราะพี่ฝึกสามวันเหมือนกันเหมือนพี่คนนั้นเลยอะที่ว่าเขาฝึกไอ้บาวเทสลาแมนร่างสองไอ้ Telescope Man ร่างสอง
อ้าว
เขาฝึกสามวันเลยนะเปา
เอาเหรอ
พี่ฝึกแค่สองสามวัน พี่ฝึกแค่สองวันเองเว้ยก็คือพี่รู้ movement มันเลยอะก็คือเราจะลองไปลองใช้ skill เขานะครับซึ่งเย
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
้ ในที่สุดก็ได้เจ้าบาวเทสลาแมนมาใช้นะครับ ซึ่งเงินที่เขาใช้เนี่ยมันก็เยอะมากๆเลยแต่กูได้แล้ว ได้แล้วว้าวในที่สุด ไอไอไอตัวสุดโกงของผมก็มาแล้วนะครับ ขอบคุณ ขอบคุณเอ้ยเอ้ยอะไรอะเทสไม่เคยเห็น มันมี skill เสริมหนึ่งสามมาเลย โอ้ shit oh my god อันนี้คือ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอวเย่เฮ้ย อะไรอะโซน่าป่ะ โซน่าเหมือนไอตัว Speaker Woman ป่ะเฮ้ยว่าอะไรเนาะเออระเบิด อี เอ็ม พี นี่หว่า ไอ้ท่านี้นี่แหละที่กูโดนบ่อย อะไร อ๋อเกาะ เลือดเลือดตามบอสเป๊ะ ก็คลิปนี้ถ้ามีอะไรผิดพลาดตรงไหน วงเล็บครับผมมาอวดเบา Telescope เฉยๆ ก็ขอบพระคุณที่มาดูกันแป๊บหนึ่งนะบ๊ายบายนะครับ ส่วนขวามือบนเนี่ยคือเบลเฟอร์นะครับ ถ้าอยากดูก็ไปดูได้นะ แต่ต้องมีพ่อแม่ดูด้วยนะ เข้าใจบอหืม
อะไร